สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆ สู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้เรายังอยู่กันในหน่วยที่ 14 ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เด็กๆ ซึ่งที่ผ่านมาเด็กๆ คงได้รู้จักประเทศเพื่อนบ้านของเราไป 4 ประเทศแล้วใช่ไหมคะ โดยเรียนรู้กันในเรื่องที่ 1 สาธารณรัฐประชาชนลาว เรื่องที่ 2 ราชอาณาจักรกัมพูชา เรื่องที่ 3 สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และเรื่องที่ 4 มาเลเซีย ส่วนในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้กับอีกหนึ่งประเทศในเรื่องที่ 5 นั่นก็คือ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานั่นเองค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับประเทศ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาหรือประเทศเมียนมากันเลยดีกว่าค่ะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่านี่คือภาพอะไรเอ่ย นี้นะคะคือภาพของธงชาติประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาหรือประเทศเมียนมานั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ นะคะ สังเกตดูสิคะว่าธงชาติของประเทศเมียนมาจะมีลักษณะที่จำง่ายๆอยู่ นั่นก็คือ รูปดวงดาวสีขาวนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงกลางของธงชาติเลย ต่อไปนะคะเราจะมาดูความหมายของธงชาติประเทศเมียนมากันค่ะ สีเหลืองนะคะจะหมายถึงความสามัคคี สีเขียวหมายถึงสันติภาพ ความสงบและความอุดมสมบูรณ์ของเมียนมา สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ ความเข้มแข็งและเด็ดขาด ส่วนดาวสีขาวตรงกลางธงชาตินะคะ จะหมายถึงสหภาพอันมั่นคงเป็นเอกภาพ ต่อไปเราจะมาดูชุดประจำชาติประเทศเมียนมากันนะคะ ซึ่งผู้หญิงและผู้ชายประเทศเมียนมาจะนิยมนุ่งสโรงกันนะคะเด็กๆ ซึ่งชาวเมียนมาจะเรียกว่าลองยี อาหารประจำชาติของประเทศเมียนมานะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะเด็กๆ ซึ่งชาวเมียนมาจะเรียกว่าลาเผ็ดซึ่งจะทำมาจากใบชาหมักนะคะ จะกินคู่กับเครื่องเคียง สัตว์ประจำชาติของประเทศเมียนมานะคะ นั่นก็คือเสือโคร่งนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ประจำประเทศเมียนมาด้วยนะคะ ซึ่งจะแสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมารู้จักคำทักทายของประเทศเมียนมากันนะคะ นั่นก็คือคำว่า มิงกาลาบา เด็กๆพูดตามคุณครูหนึ่งครั้งนะคะ มิงกะลาบา เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าประเทศไทยกับประเทศเมียนมา มีการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างไทยกับเมียนมาด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกในการคมนาคม และการค้าขายนั่นเองค่ะ
เด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ นั่นก็คือเกมภาพปริศนา ซึ่งคุณครูจะมีภาพตัวเลือกมาให้เด็กๆดู 3 ภาพด้วยกันนะคะ และให้เด็กๆเลือกตอบคำตอบที่เด็กๆคิดว่าใช่ คิดว่าถูก เด็กๆตอบถูกรับดาวจากคุณครูไปเลยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ภาพหมายเลขใด เป็นภาพของธงชาติประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา หรือประเทศเมียนมา ถูกต้องค่ะ ภาพที่สองเป็นภาพธงชาติของประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งจะมีสัญลักษณ์ที่สังเกตได้ง่ายก็คือ รูปดาวสีขาวตรงกลางธงชาตินั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ภาพใดเป็นการแต่งกายของชาวเมียนมา ถูกต้องค่ะ ภาพที่สามเป็นการแต่งกายของชาวเมียนมา ซึ่งจะสังเกตได้ว่าการแต่งกายของทั้งผู้ชายและผู้หญิง จะใส่ผ้าสรง ที่เรียกว่าลองยี
เอาละค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาใช่ไหมคะหรือว่าประเทศเมียนมานั่นเองค่ะเด็กๆได้รู้จักธงชาติได้รู้จักความหมายของธงชาติประเทศเมียนมาได้รู้จักชุดประจำชาติว่าผู้หญิงและผู้ชายจะแต่งกายกันยังไงนะคะได้รู้จักถึงสัตว์ประจำชาตินั่นก็คือเสือซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเมียนมาด้วยใช่ไหมคะ เอาละค่ะเด็กๆก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะคุณครูขอฝากให้เด็กๆทบทวนบทเรียนที่เด็กๆได้เรียนมากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของคุณครูแล้วคุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ